สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Seven Knights Re:Birth นะครับผม วันนี้ก็จะมาเปิดกาชานะครับผม ซึ่งเป็นเฟย่านั่นเองนะครับผม อาเจเฟย่าเรานั่นเองนะฮะ วันนี้ผมจะมาเปิดให้ได้จนกว่าจะ ซี สอง นะครับผม โดยอย่างแย่สุดนะครับผม ก็จะโดน หกหมื่น รูบี้เนาะ อ่า แต่เนื่องจากผมมีตั๋วอยู่แล้ว หนึ่งร้อย ตัวนะครับผม ก็จะอย่างแย่สุดก็คือ ห้าหมื่น รูบี้นะ อ่า แต่ความจริงก็ไม่อยากให้ถึงนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมว่า ซี สอง เนี่ยเราจะเสียไปเท่าไหร่นะผม เริ่มต้นเนี่ยเรามีอยู่ที่ หนึ่งร้อย ตั๋วเนาะ กับ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน รูบี้นะครับผม อ่า หลังจากนั้นเราจะมาดูว่าหลังจากที่เราได้ ซี สอง เนี่ยเราเสียไปเท่าไหร่นะครับ ไปเลยครับผม สิบ ใบแรกครับ
夢が叶いますように。
ไม่ได้นั่นแหละ อ่า ไม่เป็นไรครับผม ต่อไปครับผม ยี่สิบตั๋ว สามสิบตั๋วครับ อืม เว้ย แต่ว่าสีดาวออกเยอะอยู่นะ สี่สิบตั๋วครับผม อืม ห้าสิบตัว อันนี้ยังนิ่งอยู่นะเนี่ย ที่สี่ดาวเยอะแต่ว่ามันไม่ฟลิปเลยฮะ <laughs> ต่อไปหกสิบตัวครับผม โอ้โห เค็มครับผม เค็มแต่ดีนะ โอ้โห อันนี้ไม่น่าดีแล้วครับผม เฮ้ย สองรอบเลยเหรอ อย่าให้มีครั้งที่สามนะฮะ อ่า ปุ๊บปุ๊บ มาแล้วครับผม แต่จะหลุดหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ แต่ว่าสีเทามาแล้วหนึ่งฮะ
演奏楽しんでもらえましたか？
狐につままれたような気分でしょ。
あなたたちは弱すぎます。
ทองบนทองล่างครับผม ทองบนครับผม เฟยาไหม เฟยาครับผม
支配を受け入れよ。あらゆる力と完全なる平和を与えよう。
これで終わりにしてやる。殲滅の時だ。
โอ้ แมวส้มตัวใหญ่มาก
強靭な意志こそ好機の象徴だ。
ทรงเจนั่นเองนะครับผม เก้าสิบ ตัวครับผม ได้ ซีศูนย์ แล้วครับผม ก็จะเหลืออีก อ่า สองตัวนะฮะ ก็จะเป็น ซีสอง โอเค ไปกันต่อแล้ว โอเค สบายใจหน่อย อย่างน้อยก็ไม่ได้โดนสุดแบบ ห้าหมื่น รูบี้อย่างเนี้ย โอเค ไม่ฟิป แง่ ไม่ฟิปอยู่แล้ว สี่พัน รูบี้ครับผม นี่เริ่มใช้รูบี้กันแล้วครับผม ยังเงียบอยู่นะฮะ เฮ้ย สี่ดาวมาเยอะอยู่นะ จะได้ทำบวกห้าดาว แล้วก็ผสมเซเว่นไนไปเรื่อยๆครับ โอ้ ใช้ลู โอ้โห ใช้รูบี้นี่ไวมากเลย ตอนฟาร์มนี่อย่างลำบาก <laughs> โอเค ใกล้ถึงการันตีทองหนึ่งร้อยแล้วนะครับผม เฮ้ย ขอสองได้ไหมฮะ ซาร่า นะ <laughs>
私の支配を受け入れよう。あらゆる力と完全なる平和を。
ซีหนึ่งครับผม เอาละ ต่อกันเลยนะครับผม โอเคไปดูครับ อย่างนี้ชื่นใจครับผม แหมเฮียรอบนี้มาดีนะ แบบบอกทรงมาเป็นทรงแก๊งสวรรค์เนี่ยออกไวเลยนะ แต่สกินเนี่ยผม <laughs> การันตีไปแล้ว <laughs> โอเคฮะ ต่อไป อืม ฟิปไหม ไม่ฟิป อืม ไม่สีดาวกันเลยเหรอ โอ้โห ใช้รูบี้ไวมากครับผมจังหวะนี้ เหลืออีกยี่สิบ อืม ไปครับผม การันตีครับ แต่อย่าลืมว่าการันตีทองหนึ่งร้อยเนี่ยมันได้แค่เฟยาที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ส่วน สองร้อยเนี่ยก็คือ เอ่อ สองร้อยเนี่ยคือการันตีเฟยาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน แต่หนึ่งร้อยนี่คือ ห้าสิบ ห้าสิบ ครับ
私の支配を受け入れよ。あらゆる力と完全なる平和を与えよ
เยี่ยมยอดจริงๆ
う。慈悲を施すのはここまでだ。消えよ。
ขอบคุณครับ อาเจเฟยา ขอบคุณครับเฮีย ผมจะได้เก็บรูบี้ต่อไปครับ
強靭な意志こそ好機の象徴だ。
<laughs> เรียบร้อยครับผม เฟยา ซีสอง นั่นเองนะครับผม โดยตอนเริ่มนะเรามีอยู่ที่ เอ่อ หนึ่งร้อยตั๋วเนาะ หนึ่งร้อยหนึ่งตั๋วกับ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ รูบี้เนาะ ตอนนี้ ตอนนี้เราเหลือ อ่า ห้าหมื่นสามเนาะ ห้าหมื่นสามแปดสิบ ใช้ไปทั้งหมด หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย รูบี้เนาะ กับตั๋ว หนึ่งร้อยหนึ่ง ตั๋วนะ โอเค ได้ ซีสอง ผมว่ากำลังดีครับผม กำลังดีเลย ก็จบไปแล้วนะผมสำหรับการเปิดกาชาของเฟยา ซีสอง นะฮะ ก็ ก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับผมว่า เฮ้ยพี่ผมเนี่ยเปิด สิบ ตั๋วเนี่ยผมได้เฟยาสองตัวตัวหนึ่งหรือบอกโอ้โหผมเนี่ย หนึ่งหมื่นบี้ได้เฟยา ซีสอง ซีสาม ก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย สามารถขิงกันได้นะ แล้วผมจะอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลยนะผม ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะเป็นกำลังใจให้ผมมากเลยครับ เป็นกำลังใจให้ผมมากเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ